ธีการใช้ของเครื่องอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องพับ นะเครื่องพับ ความยาวของเครื่องพับนี่นะครับก็คือเมตร 20เข้าใจไหมครับมันมีเมตร 20เมตร 50เมตร 80 2 เมตร นะครับ เครื่องพับ นะมีอยู่ด้วยกัน2แบบ นะคืออันนี้ก็คือแบบใช้มือเข้าใจไหมใช้มือเนี่ยโยก นะโยกขึ้นลงเพื่อที่เอาชิ้นงานนะใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ ทับ แล้วก็ ดันขึ้นตรงนี้มีลูกตุ้มนะ ลูกตุ้ม นะลูกตุ้มเพื่อที่จะบิดนะครับ เอาไปทางนู้นบางส่วน ไอ้คามินใส่เสื้อไป
ลามินยามา
ไอ้ยุทธไปอยู่ตรงนี้
อายุ
อนาวินมาล้อมกันนี่มาใกล้ๆล้อมกัน เอาชิ้นงานมาให้กูทดลองใครชิ้นงาน เขียนยังเขียนแล้ว โอเคอนุชาของอนุชา อ่ะเดี๋ยวครูบอกนะครับ ดังนั้น ชิ้นงานนะของเรานะได้แล้วล่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ให้เราตามแบบ นะประยุทธ์ตามแบบก็คือ ที่ครูบอกก็คือ พับตรงที่มัน ยาวก่อน นะด้านยาวของเราก่อน โอเคไหมครับ ยาวก่อน ให้ครูดูก่อนก็ได้ นะครับแล้วก็ค่อยมาพับ เวลาพับ นะเราจะเห็นไอสิ่งที่เราขีดใช่ไหมรอยที่เราขีด นะครับเสร็จปุ๊บ ให้เรามา ทำการ สองคนก็ได้ นะก็คือโยกไป เข้าใจไหมแล้วก็ไอ้เส้นที่เราขีด ไม่ถ้าอย่างเงี้ยคือมันกว้าง นะให้ห่างระยะห่างคือหมายความว่า ความ ที่เราเอาแค่พอที่งานสอดได้ เข้าใจไหม สักนิดเดียวเองสัก2 มิลเองบางคนอย่างนี้ไม่ work นะอย่างนี้ไม่ work เพราะอะไร ป้องกัน เผลอมือ ของเราของเพื่อนเน่ะ เข้าไปปุ๊บจบเลยนะครับ สายไปปุ๊บ นะดูเส้นนะครับแล้วก็กดลงไอ้นู้นว่าเพื่อนก็กดลงอย่างเงี้ยแบบเพื่อนก็กดลง ให้ระยะห่าง จากเส้นนะครับประมาณ1 มิล เข้าใจปะ1 มิล นะครับ1 มิล แต่ของครูเนี่ยครูบอกว่า อันใหญ่อันกว้างเนี่ยก็คือ พับก่อน ตรงนี้พับก่อน นะเส้นแรกอะตามใบงานของเราหยิบใบงานให้ครู เห็นไหม แสดงว่าของอนุชาเนี่ย ยังไม่ได้ขีดเส้นไอ้เส้นสองเส้นแรกเนี่ยของเพื่อน เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเราต้องพับเส้นนี้ก่อน เข้าใจไหมแบบนี้ของโอ๊ตของไอ้อนาวิน
โอเดวัต
โอเคนะครับเนี่ยอนาวิน เดี๋ยว อนุชาก็เดี๋ยวไปขีดอีกเส้นหนึ่งก่อน ปึ๊บ แล้วก็เอามาเมื่อกี้ใครช่วยครูโยกเมื่อกี้ บิ๊กมา สองคน ช่วยกันสองคน ที่เสร็จแล้วอ่ะถ้าคนเดียวมันยาก เสร็จปุ๊บ มาห่าง1 มิล ค่อยๆลงค่อยๆลง เดี๋ยวมันจะเคลื่อนนะไอ้นี่มันเคลื่อนง่าย นะครับ นี่ปุ๊บ นะมันจะ โดนตรงนี้ปล่อยมันไม่มีปัญหา มันจะหนีบมันจะอะไรปล่อยมันไม่ แล้ว กดลงแน่นยัง เนี่ย ให้เลยดูให้เลย เส้นประมาณมิลหนึ่ง ประมาณมิลหนึ่ง เข้าใจไหมถ้าไม่ได้ก็ค่อยๆค่อยๆโน้มแล้วก็ค่อยค่อยหนีบ ค่อยทำนี้ แล้วก็จับยึดให้แน่นของเรา เข้าใจไหมเสร็จปุ๊บอ้าวไอ้ทางนู้นเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งก็ ทำแบบเราเนี่ยเพื่อนกดทางนี้ เราก็ไอ้ที่เหลือ1 มิลที่ได้1 มิลเพราะอะไร ช่วงโค้ง ใช่ไหมประยุทธ์ช่วงโค้ง นะครับเสร็จปุ๊บกดตรงนี้แล้วก็ยกตรงนี้ขึ้นมา ยกตรงนี้ขึ้นมาเพื่อน ก็ยกตรงนี้เราก็มายกตรงนี้ ยกตรงนี้ขึ้นมา กดมือหนึ่งกดตรงนู้นด้วยไอ้นี่ สังกะสี ไอ้นั่นมันโน้มไปเองค่อยๆช้าๆอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับแล้วก็ค่อยๆวาง ไม่วางแรงนะครับ แล้วก็ อันนั้นก็ยกขึ้น เดี๋ยวทำพร้อมๆกัน มันก็จะได้เป็นแบบเนี้ย
ไปปิด
เข้าใจไหมแล้วก็ไป แท่น ระดับแท่นสแต็กนะแล้วค่อยเคาะ เข้าใจไหม เอาค้อนนี่ แล้วก็ค่อยๆเคาะไอ้แท่นนึงก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าตรงนี้มัน เดี๋ยวเพื่อนจะมาทำค่อยๆค่อยๆไล่ไปทีละหน้าอย่างเงี้ย ทีระดับไม่ใช่ว่าทีเดียวปุ๊บปุ๊บเลย มันจะเคลื่อนขนาดมันจะไปอย่างอื่น อย่างนี้ก็ได้อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง หรือบางคนไม่เอางี้อาจารย์ เอางี้ดีกว่า มาทับด้วยเครื่องนี้ก็ได้ ง่ายกว่า เรียบยาวตลอดก็ได้ เข้าใจไม่ผิด
เดี๋ยวเพื่อนใช้ เพื่อนใช้
แล้วก็มาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆโอเคไหมครับต่อมา เส้นที่สอง เส้นที่สองที่ของอนุชาที่ขีดนะเส้นที่สอง ก็มาทับเหมือนกันเดิมอ่ะ ให้เลย ให้ยังไม่ถึงก็มิลหนึ่ง นิดเนี่ยเนี่ยได้ละ หาประยุทธ์โอเค อนุชาที่เส้นของอนุชา บิ๊กมาจับ
บิ๊ก
นะ
เด็กบ้าน
สมมติยกปุ๊บโอเคแล้วมิลนะ ปุ๊บกดไปกดบิ๊กกดแล้วก็ มือหนึ่งยกไป ยกมาค่อยๆช้าๆสุดเลยแล้วค่อยๆวางได้ละสุดแล้วค่อยวาง เสร็จปุ๊บก็ โยกมาอันนี้ก็ทับ อย่างเงี้ย ง่าย เห็นไหมครับสวยนี่อันนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวตัดทีหลัง อย่างนี้ โอเคไหมครับแข็งเลยสวยด้วย เราก็เอาค้อนมาค่อยๆเคาะเบาๆ อันนี้ก็เหมือนกัน เข้าใจปะอ่ะดูเฮ้ยโอ๊ตไอ้อนาวินก็ไม่ได้เคยทำเลย ฮะ เว็บ สอนเพื่อนนะ โอเคนะเพื่อนบิ๊กยกบิ๊กยกมา ยก ค่อยๆค่อยๆช้าๆปึ๊บ
เดี๋ยวมึงอะโดน
แล้วก็วางค่อยๆค่อยๆวาง
เออ
สองอันนะ แล้วก็นี่ก็โยก
ใช่ว่าพึ่ง
แล้วก็ อันเนี้ยแล้วก็มาทับอย่างเงี้ย อย่างนี้ถ้ามันไม่สนิทเท่าไหร่ก็ค้อน อย่างเงี้ยค้อนเคาะ เบาๆร้านไอ้ที่บัวรดน้ำร้านนั้นอาแปะเมื่อไหร่อ่ะอุ้ยมันเงียบมากเลยค้อนถูถูถูเอาไม้ถู เคยเห็นนะรู้จักไอ้บัวรดน้ำสมัยก่อนคุยนะเสร็จปุ๊บก็มาแนวที่สองอนุชาของอนุชา เส้นที่สอง ปึ๊บ เข้าใจร้อยแน่นเหมือนเดิม ก็โยกขึ้นมา
ก็ง่ายดี
แล้วก็ค่อยวาง โยกมา แล้วก็นี่ก็ทาบ เนี่ยทาบไป มันก็ได้
มี
ยิ่งเสมอยิ่งสวยยิ่งดีแล้วก็เคาะ
แล้วดาว
ขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็ พลิกฝั่งนี้ ให้ตะเข็บเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะเข้าใจไหมอยู่ข้างล่าง มาพลิกฝั่งนี้ ขีดเส้นนี้ก็ได้ อานาวิน อีกเส้นหนึ่งขีดยาวเข้าใจไหมแล้วก็ โยกไปก็ มึบ งัดขึ้น เข้าใจไหม แล้วก็อันนี้ งัดขึ้น
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายสุดคืออันนี้ มันก็จะตีเข้ามา ไอ้โทษทีก่อนนี้เลยอันนี้ขึ้นก่อนขึ้นเป็นมุมฉากก่อน เข้าใจไหมฉากเข้ามาก่อน แล้วก็มานี้ เข้ามา เข้าใจไหมก็เป็นนั้นว่าได้รูปทรง ของไอ้ชิ้นงานของเราแล้ว โอเคไหมครับโอเคนะลองทำดูวันนี้ก็ประมาณนี้แหละน่าจะโอเคแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับ